ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 13 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในกันดารวิถีบทที่ 6 ข้อที่ 25-26 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงใช้เวลานิ่งสงบอยู่กับเรายิ่งชีวิตของเจ้ายุ่งมากเท่าใด เจ้ายิ่งต้องเข้ามาใช้เวลาในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ย ให้ใจของเจ้าเป็นสุขเถิด สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วนั่งลงอยู่กับเรา ผู้บริสุทธิ์ในขณะที่พักของเราทอแสงแก่เจ้า นี่คือวิธีที่เจ้าสามารถรับเอาสันติสุขของเราที่มีให้แก่เจ้าเสมอ ลองนึกดูว่าเราเจ็บปวดสักแค่ไหน เมื่อต้องเห็นลูกของเราวิตกกังวลและเมินเฉยต่อสันติสุขที่เรามอบให้ เราได้สละชีวิตของเราบนกางเขนเยี่ยงอาชญากร เพื่อแลกเอาสันติสุขนี้และมอบมันให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย จงรับเอาสันติสุขนี้ด้วยใจขอบพระคุณและซ่อนมันไว้ในใจของเจ้าเถิดสันติสุขเป็นดังขุมทรัพย์ที่อยู่ภายในจิตใจและจะเพิ่มพูนขึ้นเมื่อเจ้าวางใจในเรา ไม่มีสิ่งใดหรือสถานการณ์ใดที่จะมาพรากสันติสุขนี้ไปจากเจ้าได้ จงนิ่งสงบและเพลิดเพลินอยู่ในสันติสุขของเราเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตน มัสการพระองค์นิรันดร์ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ อยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะน มัสการ